เข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับพอได้เซิร์ฟเวอร์เนี่ยตอนนี้เรียบร้อยมีคนยอมรับและได้เซิร์ฟเวอร์มาเปิดอ้าวฉายเห็นหมดเลยครับ ผมถามหน่อยว่าไอ้กำนันนกเอ้ยไอ้นองไอ้ใครตาใครทั้งหลายมึงจะสู้คดียังไงถ้าเกิดกล้องวงจรปิดแม่งชัดอะมึงก็ติดคุกกันหมดอะนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เรือนจำครับทุกรู้ นะมึงติดคุกกันหมด นะครับ บิ๊กโจ๊กรองผบตรร่วมกับตำรวจกัมพูชาทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์แม่งเยอะชิบหายเลยในแก๊งคออ่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะ นะครับ นะครับหมายจับโอ้โหหลายคนนะหกคน ระดับ เอ่อนายพันนะระดับสารวัตร หนึ่งคนในร้อยห้าคน นะครับ นะหมายจับไปที่หนึ่ง ยศระดับสารวัตรอ่านะ โดนสองข้อหาหนึ่งห้าเจ็ดไม่มีอะไรแล้ว นะแล้วก็ทำลายหลักฐานเนี่ย แม่งเมื่อตำรวจกลายเป็นโจรจะทำไงวะ บ้านเมืองจะอยู่ยังไงนะอย่าไปย้ายครับไล่แม่งออกจากราชการไป ตำรวจระยำพวกนี้ไล่แม่งออกไป เพราะไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ตำรวจมันคือโจรในคราบตำรวจแม่งน่ากลัวนะ โจรธรรมดานี่แม่งก็น่ากลัวแล้วไอ้ชิบหายโจรใส่เครื่องแบบพี่น้องครับพี่น้องว่าผมพูดจริงไหม นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับ อ่า ผมอยู่ข้างพี่เดครับขอบคุณมากนะ นะเชียร์กูเข้าไปนะถึงเวลาได้รับหมายศาลเนี่ยไปเยี่ยมกูบ้างนะเวลากูติดคุกเนี่ยเชียร์ชิบหายเลยให้กูอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้ชิบหายกูก็รับกี่คดีแล้วหมายศาลในคดีหมิ่นประมาท นะอ่านะครับ ว่ากันไปว่ากันไป ถ้า อาจารย์ชอบไวน์แดงหรือไวน์ขาวไวน์แดงครับ นะครับเลดไวน์ครับ นะครับสบายครับ สุนทรภู่ก็เมาทุกวันวีรพงศ์บอก หัวเราะหน่อยครับอาจารย์ <laughs> จุกรู จุกรู ยิวยิวนะครับอ่านะครับ ว่ากันไปครับพี่น้องครับ สบายสบายแล้วครับอืม นะ อยากจังจะเอ่อใครอยากจะเป็นทนายให้กำนันนกบ้างนะกำนันนกเนี่ยอยากจะมีทนายเก่งๆนะ นะแม่งไม่ต้องมีทนายแล้ว ถ้าเขาเจอเซิร์ฟเวอร์มาเรียบร้อยเห็นมึงพยักหน้าสั่งยิงนะก็จบไล่นกเลย ไอ้ชิบหายก็ติดคุกไปเถอะ นะ ถ้าเกิดหลักฐานชัดเจนแล้วทนายคนไหนไปแนะนำให้สู้เขาเรียกว่าทนายสายโจร ทนายสายโจรนะครับ ส่วนในตำรวจคนไหนที่แม่ง พาผู้ต้องหาหลบหนีทำลายหลักฐานเนี่ยไอ้นี่เขาเรียกว่าตำรวจสายโจร นะเพราะฉะนั้นทนายคนไหนเนี่ยหลักฐานมัดแน่นแล้วว่ากำนันนกเนี่ยเดี๋ยวก็เจอเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวก็เปิดมาเรียบร้อยเนี่ย เรามึงจะไปหาทนายทำไมมีแต่ทนายสายโจรเท่านั้นที่มายุ่ง นะ เออว่ากันไปครับ อยู่ข้างอาจารย์เสมอครับ ข้างในคุกอ่าไม่ไปด้วยเอาอ่านี่ทิ้งกันแล้วเนี่ย นะบอกว่าอยู่เคียงข้างเวลาผมติดคุกก็เข้าไปด้วยนะ นะครับ นะสบายสบายครับ กำนันจะรอดไหมผมว่าไม่น่ารอด นะครับดูจากเนี่ยคนเนี่ยหักหลังกำนันจะหมดเรียบร้อยแล้วทุกคนที่แม่งรับตังค์รับอะไรไปแม่งสุดท้ายหักหลังหมด ยอมรับสารภาพทนายสั่ง กำนันสั่งยิงกำนันสั่งถอดเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างแม่งหักหลังหมดแล้วอะนะครับ จำผมพูดไว้นะครับว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรจุกรู จุกรูสัจจะไม่มีในหมู่โจร นะครับ ประหารสถานเดียวใช่ไหมครับนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ประหารสถานเดียวครับยิงตำรวจเนี่ยเอาไว้ทำไมล่ะครับ นะสถานเดียวครับ กำนันเส้นใหญ่น่าจะรอดนะครับโอ้ยเราเราช่วยกันวิพากษ์วิจารณ์ทุกวันไม่รอดแล้วครับ นะต้องประหารครับ เอาไว้ไปเดี๋ยวมันก็ไปยิงกระบาลคนนั้นคนนี้ขนาดตำรวจระดับสารวัตรยังโดนยิงกระบาลแล้วพี่น้องประชาชนจะอยู่ไหวไหมล่ะ นะมันสั่งยิงกระบาลเนี่ย นะครับ เออผมไม่รู้ว่าอาจารย์ดังนครปฐมคู่กรณีหนุ่มกรรชัยเนี่ยที่ไปเอานักเลงจะกระทืบไอ้หลิวนักข่าวเนี่ย ไม่รู้จะซุ้มกำนันไหนก็ไม่รู้เนี่ยอาทิตย์หน้าไอ้หลิวเนี่ยก็ไปแจ้งความกำนันให้แจ้งความอาจารย์ดังคู่กรณีกรรชัยนะครับที่ไปจ้างนักเลงกระทืบไอ้หลิวนักข่าวนะ อาทิตย์หน้านะครับแต่นครปฐมเหมือนกัน นะครับว่ากันไปครับ กำนันยังไม่ได้แดกข้าวเลยอ๋อ กำนันต้องแดกข้าวไหมไม่รู้คุณควรแดกไหมครับไม่รู้นะ กำนันน้ำตาคลอกำนันเสียใจ ไม่รู้คิดยังไงก็ไม่รู้แล้วแต่มันก็ไม่เกี่ยว นะผมชอบยาดองครับ นะหลานกำนันจะขอย้ายเปิดตัวยัง ก็ยังไม่เห็นมีเปิดตัวเปิดตัวอะไรนะ สบายสบายกันนะครับพี่น้องครับ จุกรู นะอยู่ในคุกไม่ต้องกินข้าวไขมันจะได้ลดความอ้วนจริงไหมครับ อ่ากำนันต้องกินข้าวผ่านธูปไหมอ่าต้องไปถามให้กันจอมพลังดู นะครับ นะครับอ่าเล่าเข้าปากอ่าว่ากันไปเข้าปากใครวะนะครับ นะอ่าว่ากันไปนะครับสบายๆนะครับพี่น้องครับวันนี้เราคุยกันสนุกสนานกันไม่มีอะไรนะอย่าไปคิดอะไรมาก นะนะครับอาจารย์ติดคุกผมไปเยี่ยมแน่นะขอบคุณมากครับโอ้โหรักกันจริงเลยนะ นะก็มีอะไรคืบหน้ากันเนี่ยประมาณนี้แหละคดีความ นะประมาณนี้คดีนี้ นะครับอ่านะ นะครับว่ากันไปนะครับเห็นในข่าวนะครับนักข่าวหลิวอาทิตย์หน้า จะไปพบ นะ ต่อศักดิ์นะครับนะพลเอกต่อศักดิ์นะครับแจ้งความดำเนินคดีกับอาจารย์ดังคู่กรณีของเขาจ้าง นะนักเลงซุ้มนครปฐมกระทืบไอ้หลิวนักข่าว นะครับนะอดีตนักข่าวเนชั่นอาทิตย์หน้าก็เป็นข่าวแล้วแล้วเขาจะบอกเลยชื่อจริงนามสกุลจริงของอาจารย์ดังคนนี้ครับที่ชอบแซะหนุ่มกรรชัยแต่ปรากฏคดีกำนันนก ไม่กล้าแชร์ข่าว ผมไม่รู้ว่าใช้บริการซุ้มไหนนะแต่อาทิตย์หน้า อาจารย์คนดังนครปฐมไม่รอดครับเขาเปิดเผยชื่อจริงนามสกุลจริงเปิดคลิปในการจ้าง กระทืบนักข่าว นะผมไม่รู้ว่าซุ้มไหนนะครับอาทิตย์หน้าครับ รับรองไม่รอดครับ นะกูรู้มึงนั่งดูนั่งแดกเบียร์อยู่นะมึงไม่รอดอาทิตย์หน้าเนี่ยมึงคงไม่ได้สอนหนังสือแล้วอาทิตย์หน้าไอ้หลิวแจ้งความมึงแล้ว นะครับอ่า สบายๆนะครับนี่กี่โมงเนี่ยสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาที นะครับอืม นะครับ นะว่ากันไปนะครับ อ่า จุกรูจุกรู นะน่าจะพอแล้วมั้งแค่นี้ละเสียงออกแล้วเดี๋ยวขอไปซดไวน์สักหน่อยเตรียมไวน์เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ใครมีปัญหาข้อกฎหมายเดือดร้อนรำคาญถูกกลั่นแกล้งอยากดังอยากออกสื่ออะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรทั้ง Facebook YouTube TikTok ติดต่อได้หมดหาติดต่อผมไม่ได้ก็พิมพ์ Google ทนายเดชา เว็บไซต์ก็มีนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เดชา ดอท คอม ดี อี ซี เอช เอ เดชา ดอท คอม นะครับ นะครับนะนะครับก็มีความรู้ทางกฎหมายนะครับติดตามรายการนี้การบ้านการเมืองและพรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยองเขตสาม ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรค เอ่อพรรคอะไรวะพรรคประชาธิปัตย์จะเลือกพรรคก้าวไกลหรือพรรคเพื่อไทยเอ้ยพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาธิปัตย์ก็พรุ่งนี้นะครับเชิญคนที่อยู่ในเขตสามระยองแกลงสามย่าน นะครับไปเลือกตั้งกันนะครับระหว่าง ก้าวไกลนะอืม เห็นแล้วมันก็ โหดเหี้ยมมาเหลือเกินว่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยครับพี่น้องนะอืม เนี่ยดูข่าวย้ายแล้วผู้กำกับสืบย้ายแล้วย้ายย้ายทำไมนะคนแบบนี้ คนแบบนี้นะครับตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุไม่จับกุมไม่รักษาที่เกิดเหตุปล่อยให้มีการทำลายหลักฐานเนี่ยคนเหล่านี้ควรจะไล่ออกจากราชการเราจะเลี้ยงคนแบบนี้ไม่ได้ไงมันต้องมีจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ จิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะ เออนะครับ ขนาดตำรวจยังโดนยิงตายต่อหน้าตำรวจนะ และตำรวจจะมีปัญญาอะไรไปช่วยเหลือประชาชนตัวเองยังโดนกำนันยิงตายโดนโดนลูกน้องกำนันยิงตายเลย นะครับ นะ ผิดมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดผิดสิครับ ถ้าคุณมีหน้าที่จับกุมคุณไม่จับเห็นความผิดอ่ะคุณจับได้แต่คุณไม่จับคุณทำไมกลัวตายไง คุณมีหน้าที่ดูแลดูแลที่เกิดเหตุคุณไม่ดูปล่อยให้มีการถอดกล้องวงจรปิดผิดไหมผิด เพราะคุณเป็นตำรวจอ่ะ นะ หรือคุณจะอ้างว่าคุณเป็นไงเมา ประเทศเรามีแต่ผู้นำอ่อนแอครับ เออย้ายเสร็จเดี๋ยวมันก็วิ่งเต้นกลับมาที่เดิมอีก กำนันควรจะมีวาระวาระสี่ปีไหมครับ อืมนะฮะอันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเต็มที่นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายถูกข่มเหงถูกรังแกนะครับเอาพยานหลักฐานมานะมาหาผมได้เลยแล้วเดี๋ยวผมส่งให้นักข่าวไปดูแลหรือส่งไปออกรายการดังๆเช่นโหนกระแส นะได้เลยถกไม่เถียงเปิดปากภาคภูมิอะไรต่างได้เลยนะครับ นะอ่า นะครับใครมีข้อมูลมีอะไรก็ส่งมาได้นะครับยินดีนะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบสามทุ่มสี่สิบสองนาที อืม นะครับ อ่าใครมีอะไรก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องครับ อ่า อืมกำนันจะรอดไหมพี่เดขึ้นอยู่กับหลักฐานและขึ้นอยู่กับว่าบิ๊กโจ๊กเอาจริงเอาจังไหม ถ้าเอาจริงเอาจังไม่มีใครเอาตังเนี่ย มันก็มีโอกาสติดคุก นะแต่ถ้ามันเอาตังมันก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าเงินมันเยอะ นะไม่ต้องโดนโทษประหารชีวิตไม่ต้องกลัวอะไรต่าง นะครับมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาจริงเอาจังเอาตัง มันก็ว่ากันไป อ่านะ เพราะเงินมันเยอะเงินมันก็สามารถจะทำ อ่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ถ้าเรามีเงินอ่ะ คดีความก็เปลี่ยน เพราะว่าเงินทองมันสามารถวิ่งเต้นล้มคดีได้นี่เรื่องจริงนะที่เราพูดกันตรงๆเลย นะเออเราต้องยอมรับนะ นะว่าทุกวันนี้มัน นะเงินมันสามารถที่จะ ซื้อทุกอย่างได้เงินมันเยอะมันก็ทำอะไรยาก ไม่รู้จะว่ายังไงนะเนี่ย นะ อืม เรื่องเงินเรื่องอะไรเรื่องการวิ่งเต้นเนี่ยมันมันหนัก นะเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะเงินมันเยอะ ก็อยากจะดูเหมือนกันนะตำรวจจะตายฟรีตำรวจจะตายเหมือนหมาหรือเปล่า นะถ้าตำรวจด้วยกันเนี่ย จะทำยังไงจะให้ความเป็นธรรมกับตำรวจไหมส่วนการวิสามัญฆาตกรรมนี่ก็เป็นไปตามกฎหมายครับ วิอาญามาตราแปดสิบสามวรรคท้าย วิธีการจับกุมเนี่ยถ้าเกิดต่อสู้ขัดขวางเนี่ยยิงตำรวจก่อนตำรวจก็ยิงสวนได้เลยอันนี้ไม่มีความผิดนะถ้าพอสมควรแก่เหตุนะครับ อืม ไม่นานเดี๋ยวก็เงียบกริบ ไม่นานเดี๋ยวก็เงียบกริบเงินมันเยอะนี่คนก็บอกนะ นะครับอืมเสียดายตำรวจน้ำดี นะครับนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ นะเป็นเรื่องใหญ่มากอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ กำนันทำไมใหญ่กว่าตำรวจอืมก็ไม่รู้ว่าเงินมัน